เห็นเลยว่าไปป่วนบะหมี่โหน่งมาใช่ไหม
ใช่ใช่จริงๆอ่ะบะหมี่โหน่งเริ่มเงียบแล้วเราไปช่วยกระตุ้นยอดขายเขา
โอ๊ยถูกต้องเลย
นี่พี่โหน่งเดินมายกมือไหว้ขอบคุณเลยนะ
ใช่
รวมหวานหวานอร่อย
ใช่
อืมน้ำเงี้ยวข้นๆแบบอร่อยมาก นี่อร่อยกว่าขนมจีนทุกที่ที่เคยกินมาเลยนะเนี่ย
ที่ไหนที่คุณไปกินมาแล้ว
ล่าสุดเพิ่งไปกินมา
ที่ไหน
ที่ไหน
บะหมี่โหน่ง บะหมี่โหน่ง
เฮ้ย บะหมี่อัปมงคล
บะหมี่โหน่งเป็นไงเคลียร์เลยบะหมี่โหน่ง พูดทิ้งไว้ตรงนี้เลย มันมันมันกลั่นมาจากใจไงผมเข้าใจไหมมัน
พ่อเท่ง
พ่อเท่ง
นี่คือความลับของเขา เขาไม่ดันลูกตัวเอง
ใช่
เขาปล่อยลูกตัวเองไปทุลักทุเลตามมีตามเกิดนะครับเขาเป็นพ่อที่ดีหรือไม่ครับ คุณเท่งเนี่ย ผมเป็นของจริงผมเป็นของแท้มึงต้องโดนส่วนตีนกูแน่ๆ
กำลังอินเมียเราอ่ะ
ของจริงกูของแท้มึงต้องโดน
โดนส่วนไม่ได้ผมเห็นลูกพี่ผมถ้าวันนั้นผมอยู่ด้วยนะบอกเลย
เป็นไง
หนักกว่านี้หนักกว่านี้รอบที่แล้วไปร้านพี่โหน่งมา
เออ
ทำให้เขาขายดีขึ้น
เออ
วันนี้เราจะมาช่วยผลักดันพี่เท่งเราเป็นผู้อยู่เบื้องหลังพี่เท่งผมเพิ่งมาคนยังเยอะขนาดนี้คิดดูแล้วถ้าเทปนี้ออนไปคนจะเยอะขนาดไหนคิดดู
คิดดู พี่เท่งมาปะ
จริงๆแล้ววันนี้นัดกับพี่เท่งไว้แล้ว
นัดไปแล้วเหรอ
นัดไว้แล้วแล้วก็ พอเราจะมาถึงเนี่ยพี่เท่งเกิด เอ่ออุบิเหตุนิดหน่อยหน้ามืดจะเป็นลมคิดดูดิ แค่รู้ว่าผมจะมาแค่ผมเดินทางมาเขาก็เป็นลมแล้วอ่ะคุณคิดดูคุณคิดดู พี่คะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับผม
จริงเหรอคะพี่กินอะไรไป
ผมกินขนมจีนน้ำยาครับ
อ๋อขนมจีนน้ำยาน้ำยาอะไรคะ
น้ำยาปูครับผม
มีด้วยเหรอ
ไม่มีน้ำยาปลา <laughs> อร่อยจริงครับอยากให้มาอีกอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ
ขอบคุณค่ะกำลังจะกลับแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผม
ใส่เสื้อสีชมพูสวยด้วย
เป็นผู้ชายหวานๆครับ
หวาน
เหมาะกันหน้า
เอ๊ะเหมาะจริง อร่อยไหมครับ
ผมติดตามช่องพี่
ช่องพี่ชื่ออะไร
บาโก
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 ชื่อช่องพี่เลยนะ
บาโก
บาโก โอเคทุกคนไป search เอานะ ใส่ขึ้นเทคเลย
สุดยอดถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักมีอนาคตไกลมาเที่ยวหรือว่ามากินที่นี่โดยเฉพาะเลยคะ มากินที่นี่โดยเฉพาะเลยเหรอคะโอ้
ที่นครนายกอ่ะเจอเจอเจอพี่โหน่งสามครั้งเลยโหน่งถ้าเราเจอโหน่งครั้งที่สี่จะไปร้านโหน่งเจอที่สระบุรีเจอที่อยุธยาเจอที่โคราช
โหเจอหลายรอบเลยจริงๆวันนี้ก็เกือบจะเจอพี่เท่งแล้วแต่ว่าพี่เท่งไม่สบายไปโรงพยาบาลขอบคุณค่ะบอกแล้วร้านนี้ family ครอบครัวมากินก็ได้นี่เดินทางมาไกลมากเลยนะ เพราะว่าอยากจะมาชิมมวกเหล็ก มวกเหล็กเป็นไงแข็งๆเอาใส่แบบหมวกหมวกเหล็กอะ
ใช่ สาม
หมวกแข็งๆเออหมวกสามอะ
อันนี้
จังหวะนี้บอลก็จะตัดต่อใส่หมวกพับจีให้แล้ว
เฮ้ยผมเห็นเหมือนใครแบบมันแบบมันบัง ติดกล้องอ่ะ
อะไรนะ
เอาไอแล้วไม่ไหวแล้ว
ใช้คอมากเกินไปหน่อยได้
ทำอะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนบอกก่อนเพราะว่ามีหลายคนสงสัยชอบบอกว่าเฮ้ยตาหัวโล้นมาดัก
ตาหัวโล้นทำอะไร
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเขาเป็นอะไรกันอะไรอย่างงี้
อันนี้ไม่
อะไร
เป็นอะไรวะไม่ไม่หมายถึงว่าบอกอย่างงี้ไม่ใช่ไม่ใช่
เออไม่บอกตะกร้องเป็นควยอะไรวะ
เออ
ตะกร้องเป็นควย
อันนี้ลูกพี่ผม
นายพี่ฟางเป็นลูกพี่ผมจริงๆแล้ว ผมเป็นเด็กปั้นพี่ฟางเขา
รอบที่แล้วเรากินขนมจีนร้านพี่โหน่ง
อ่าวันนี้เดี๋ยวเรามากินที่นี่
แล้วเรามาดูกันว่าร้านไหนอร่อยกว่ากัน
ผมบอกเลยว่าต่างผมบอกเลยว่าต่าง
จริงเหรอ
ต่าง
ใครอร่อยกว่า
พูดได้
พูดได้เดี๋ยวบอลตัดออกให้
จริงเปล่า
จริง
ตัดออกอากาศเดี๋ยวเหี้ย เดี๋ยวมันจะบาดหมางกันนะ
ก็ไม่เกี่ยวกับเรานี่
ผมว่า อร่อยคนละแบบ คุณเปิดคลิปกี่นาทีครับเนี่ย
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับเป็น standard แล้ว
อ๋อโอเค
สงสารบอลปะ
เราจะเอาส่วนที่ดีที่สุด
ไปกันได้แล้ว ไปดูในร้านกันปะ
ไม่ไหวแล้วตัด
ตรงนี้นะถ้าเกิดลูกค้ามาก็จะต้องมารอคิวกันก่อน
เออ
คิวเยอะ คนเยอะคิวเยอะก็ต้องรอคิวแต่ว่าเป็นเป็นระเบียบเป็นระบบแล้วเนี่ยนะคุณพี่สุดหล่อประกาศคิวตรงนี้ก่อน
พี่เขาดูแลคิวที่นี่
ใช่ใครจะได้กินไม่ได้กินเนี่ยต้องผ่านคนนี้นะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดอยากจะได้โต๊ะเร็วๆก็ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทพูดได้ด้วยเหรอคะ
หัวละหัว
แต่ว่ารอไม่นาน
ถ้าเกิดเราสาวเราก็จะอุ้มไปที่โต๊ะ
โอ้โห
คนแก่เราก็พยุงไป
สองมาตรฐานสุดๆ เข้ามาตรงนี้ก็จะมีโซนผักตรงนี้ก็คือตักได้หยิบได้ฟรี
อันนี้คือฟรีเลยเดินเข้ามาหยิบผักแล้วก็ออกนอกร้านไปได้เลย
ใช่แค่อะไรอ่ะกินขนมจีน
มีแห่ด้วยนะนี่มีที่ใส่ช้อนด้วยใส่ช้อนซ่อม
ไปสงสัยอะไรเนี่ยดูอย่างอื่นได้ไหมมีที่คีบด้วยอ่ะ
เออที่คีบก็มี
ร้าน
มีที่คีบ
ร้านพี่เท่งมีที่คีบด้วย
มีที่คีบ
เฮ้ยร้านพี่เท่งมีผ้าคลุมด้วยอ่ะ
มีเคาน์เตอร์
หมูสะเต๊ะมีหมูสะเต๊ะด้วย
เออหมูสะเต๊ะดิ
หมูสะเต๊ะด้วยนะเฮ้ยเหลือเชื่อ
เออเป็นไงเป็นไง
ร้านพี่เท่งมีสมุดด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้นทุนเขาออกมาหมดแล้วเขาจด
เอาวางไว้
เออมันไม่ได้ห้ามแอบ
ขนมปังปิ้ง
เออ
ต้องคิดเมนูเผื่อไว้เยอะๆนะเพราะว่าหลังจากเทปนี้ออนไปอ่ะลูกค้ามาถล่มทลาย
ได้เลยหลังจากคลิปนี้ออนเดี๋ยวมีเยอะมีเยอะข้าวหมูแดงก็จะมีด้วย
ใช่ ที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะซื้อไว้ให้หมดเลยนะเราต้องขยายร้าน
ดูไว้มีแก้วมีหลอด
แตงโมขาวมากเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่ยืนดูก็มีความสุขแล้ว นี่แตงโมปั่น
เฮ้ย
โอ้โห
ปั่นได้ด้วยอ่ะปั่นได้ไงอ่ะ
เครื่องปั่น
เออเมนูปั่น
แตงโมปั่นสับปะรดปั่นสับปะรดปั่นสตรอเบอรี่ปั่นส้มสับปะรดปั่น
เออ
งั้นเอาน้ำมะนาวปั่น
ไม่มีไม่มีเหมือนกันเขาไม่มีในป้าย
เศร้าอ่ะมะม่วงปั่น
มะม่วงปั่นมะม่วงปั่นเหรอ
โอ้เสียใจอ่ะมาดูนี่ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยพี่แท่งสวัสดีค่ะพี่แท่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ
พ่อยังไม่มา
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
เพราะว่าทำไมหน้าเด็กลงเยอะเลยนะคะพี่แท่ง
ขอบคุณนะครับที่ฟางกบมาโอ้โหดีใจมากเลย คือเคยเจอที่งานออเดอร์ไฟ
ใช่
แต่ตอนนั้นอ่ะเราเราก็ไม่ค่อยกล้าทักไงเพราะเห็นสาวเราก็ไม่ค่อยกล้าทักสวยเลย
โอ้ยพี่ไม่ใช่อ่ะ
เดี๋ยวพี่อยากทานอ่าเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวผมจัดให้เลยเห็นเลยว่าไปป่วนบะหมี่โหน่งมาใช่ไหม
ใช่ใช่จริงๆอ่ะบะหมี่โหน่งเริ่มเงียบแล้วเราไปช่วยกระตุ้นยอดขายเขา
โอ๊ยถูกต้องเลย
นี่พี่โหน่งเดินมายกมือไหว้ขอบคุณเลยนะ
เดี๋ยวหน่อยเอาไอ้รูปตัวใหญ่ออกแล้วเปลี่ยนเป็นรูปพี่
ใช่
แทน
เตรียมปั้นแล้วตอนเนี้ยนี่อุ้ยอ๋อ
เขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
แล้วก็อุ้ยอันนี้ก็อันนี้ขายดีอันนี้หมดก่อนเลย
น้ำน้ำ
น้ำยากะทิแต่ว่ากำลังทำเพิ่มแล้ว
อ๋อทำถ้าเกิดจะหมดปุ๊บทำเพิ่มเลย
ใช่
ที่หมดเพราะว่าไอ้โต๊ะนู้นใช่ปะ
โต๊ะนู้นไงไอ้ไอ้ไอ้ตัวใหญ่ๆอ่ะ
หัวเม่งเม่ง
หัวเม่งเม่งไอ้ตัวใหญ่ๆที่เป็นนักกล้ามเดินเยอะกลางๆอ่ะมาทำไมไม่รู้หมดเพราะเขาเลย
นี่ลูกค้าที่รอคิวอยู่เขาจะกินเนี่ยไม่ได้กินนะเพราะว่าเขานักกล้ามหมื่นแคลครับ
แล้วก็มีข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูด้วยถ้าใครแบบมาแล้วไม่ชอบอาจบางคนอาจจะไม่ชอบกินขนมจีนเนี้ย
ใช่
มีข้าวด้วยเมนูข้าวก็มี
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่กลับอีกเหรอหนู
กล้องแพนไปดูลูกค้ายืนตาละห้อย
ละห้อยเลย
ละห้อย
ดูดิเห็นจานขนาดนี้ยืนตาละห้อยกันหมดแล้วลูกค้า
นักกล้ามหมื่นแคลนะครับเขากินหมดกด subscribe เขาสองทีครับฝากด้วยนะครับ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อจะช้าหมูสเต๊ะ
อืมรสชาติเหมือนหมูสเต๊ะเลยอ่ะ
ใช่ถ้าเหมือนหมูปิ้งก็ที่อื่น
เฮ้ยอร่อยอ่ะรสชาติหวานฉ่ำมีข้าวขาหมาไหม
ขาหมาร้านบะหมี่โหน่งบะหมี่โหน่ง
เออหมาแถวนั้น
รวมอยู่ที่นู่นเลย
หมาสูญพันธุ์หมดแล้ว
แถวนี้ก็ไม่มีนะ
ไม่ไม่มีแล้วหรอ
เพราะว่าเขาเอายกไปที่นครนายกเหมือนกัน
อ๋อ
เอากินอะไรต่อนะพี่
อ่ะเดี๋ยว
ขอชิมขนมจีน
จัดโต๊ะก่อนแล้วผมจัดขนมจีนให้
ได้เลยครับ
ครับ
น่ากินทุกเมนูนี่น้ำยากะทิ
เมนูขนมจีนน้ำยากะทิน้ำยาเขียวหวานน้ำยาป่าน้ำยาพริกน้ำยาน้ำเงี้ยวราคาเนี่ยเป็นกันเองมากๆข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวขาหมูข้าวขาจีนี่มีหลายอย่างเลยนะข้าว
คิดว่าจะแพงกว่านี้นะ
ใช่อันนี้ราคาถูกมาก
อ๋ออันนี้เป็นขนมหวาน
ใช่
เฮ้ยหมูเต๊ะ
หมูสะเต๊ะอร่อยมากอ่ะหมูสะเต๊ะอร่อยพี่หมูสะเต๊ะอร่อยจริงอร่อยจริงหมูสะเต๊ะอร่อยหมูสะเต๊ะอร่อยมากอร่อยหมูสะเต๊ะอร่อยมากเลยค่ะจริงค่ะสั่งแล้วใช่ไหมคะ
เอาเอากี่กี่ไม้ครับ
ไม่เอา
อ้าวแล้วมึงเดินไปถามเขาทำไมเยอะแยะ
ก็จะกินขนมจีน
อ๋อโอเคขนมจีนนะโอเคห้าสี่สามสองไป
สิงสิงสิง
สิงแล้วสิงแล้ว
สิงสังกะสี
อันนี้ติ๊งต้อง
โอเคครับ
มีซิงสังกะสีด้วยเอาไงอะ
ซิงสังกะสีอาหารมาวางบนโต๊ะแล้วครับ
ครับผม
อันนี้แกงเขียวหวานใช่ไหมครับพี่
ใช่แกงเขียวหวานน้ำยาป่าอันนี้น้ำยาน้ำพริกสำหรับแบบเด็กๆอันนี้น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู
ใช่อันนี้เลยทีเด็ดเลย
หมูสะเต๊ะเฮียกินยังอ่ะ
ยังเลย
น้องยงยังไม่กินเหรอ
เพิ่งมาเหมือนกัน
แถวนี้มีงานบุญด้วยเหรอ
หลวงพี่เหรอหลวงพี่มา
ใช่หลวงพี่แล้วแบบ
เฮ้ย
ฝั่งทองลูกนิมิตอ่ะ
ต้องรีบรีบดูมีแบบว่าใครแบบมาแจ้งหรือเปล่าต้องรีบกินนะ
แจ้งอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแจ้งจับ
ตายแล้ว
อาบัติ
อาบัตินะ
เออ
ปาราชิก
อ่าพี่ปกติพี่ fangko กินเผ็ดไหม
ปกติกินเผ็ดได้แต่ว่าช่วงนี้หมองด
อ๋อหมองดให้ไม่กินเผ็ดเป็นน้ำน้ำพริกก่อน
ยังไงคุณต้องลองทุกอันอยู่แล้ว
ลองทุกอันอยู่แล้วแล้วแต่พี่ fangko
งั้นลองเลยงั้นลองเลย
ลอง
เริ่มจากน้ำพริกก่อนที่ไม่รสชาติจะไม่ค่อยเผ็ดมาก
ใช่ใช่อันนี้แบบว่าพวกพ่อแม่เขาจะสั่งให้เด็กๆกินอะไรใช่
เป็นไงบ้าง
อันนี้จะเป็นแบบถั่วๆหน่อย
ถั่วหวานหวานอร่อยรสชาติแบบนี้กินได้ทั้งวันอ่ะ
เอาดิเอาพี่
ใจเย็นใจเย็นโหเราเอานี้ก่อน
คุณกินไหมเนี่ยคุณกินไหมคุณไม่กินผมขอช้อนได้ไหม
ได้ได้ครับ
เออ
ทุกวันนี้ผมไม่ผมมองกลัวขนมจีนแล้วแบบว่าเห็นแล้วแบบหลบหน้าแล้ว
เป็นไหมถ้าสมมติว่าสมมติว่าคนที่ขายอาหารคนที่ขายอาหารอะไรแล้วจะแบบไม่กินอาหารร้านตัวเอง
จริง
อร่อยอ่ะ
ผมผมตอบแทนเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยจริง
แกงเขียวหวานก็อร่อย
มันเป็นยังไง
รสชาติแบบนุ่มละมุน
นี่
หวานหวานมีความกลมกล่อมแต่ว่ามันไม่ได้เข้มเกินไปอ่ะคือกินเป็นแบบรสชาติกับน้ำยาขนมจีนอ่ะมันมันใช่อร่อย
มันมัน
มะเขือ
อุ้ยยิ่งถ้าคนกินแบบว่าเครื่องครบอย่างพี่กินผักกินอะไรด้วยนะชอบเลยเพราะบางคนเขาอาจจะขอแต่ไก่ขอแต่เลือดอะไรเงี้ยแต่ถ้ากินมะเขือกินอะไรด้วยก็แจ่มเลยเพราะมะเขือนิ่มๆเลยเฮ้ยเฮ้ยกินกินเหมือนเด็กเด็กเมื่อวานเลยแปดขวบกินอย่างนี้เลย
อันนี้เหมือนที่คลุกให้ปู่หมีกินป่ะ
เออกินซึมซับซึมซับ
นี่ต่อไปน้ำยาป่า
ครับผมน้ำยานี้ก็ผมว่าอันนี้อาจจะแบบเผ็ดนิดนึงเผ็ดนิดหน่อยแต่ว่าถ้าใครไม่ต้องกินเผ็ดสำหรับพี่ fangko อาจจะไม่ต้องกินเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าเป็นไอ้นี่อุ้ยใกล้ไปมั้ยครับ
อร่อยครับอร่อยเกินอร่อยมากครับ
โอ้โหเอออันนี้ช่องอะไรครับเนี่ยตาตากล้องตากล้องเล่นอย่างนี้เลยตากล้องเล่นดี
น้ำยาป่าที่อยากกินอ่ะมันจะมีความแบบใสๆหน่อยแต่ไอความใสอ่ะมันจะมีความเข้มข้น
ใช่เพราะว่าตัวตัวเครื่องอะไรอยู่ข้างใน
จัดจ้านใช่ไหมจัดจ้าน
อันนี้คือที่อยากกินซึ่งไม่ใช่ที่นี่
ที่นี่
อ๋อที่นี่เหรออ๋อโอเค
ยงยงเอาอย่างนะยง
อ้าวเราจองนะมันไม่ใช่เหรอน้ำพริกอ่ะ
เออ
น้ำพริกเขาบอกอร่อยอร่อยเลยเขาชอบเลย
เออว่ะพี่ปางบอกว่าปางจะกินอันนี้
ไปกินของเขา
ผ่านไปแป๊บเดียว
เออว่ะ
เรากินไปคำเดียวจานนู้นหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยลืม
ไม่เป็นไรไม่
เราลืม
ยังมีแกงเขียวหวานอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาชิมน้ำเงี้ยวก่อน
อ่าอันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกัน
อันนี้คือก้นหม้อปะเนี่ยหรือว่า
อันนี้ปกติอย่างนี้อย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราทำมันจะมีผสมหมูผสมอะไรด้วยไงมันก็จะเป็น
หมู
กะทิมาแล้วกะทิมาแล้ว
ทำไมเข้มข้นขนาดนี้อ่ะ หืม
โอ้โหครบตังตัว
หืมครบมาก
แล้วคุณยงเขามามามาเขาก็จะไม่คุยกล้องคุยอะไรเลยอ่ะ
จริง
อร่อย
อืมน้ำเงี้ยวข้นๆแบบอร่อยมาก
มีก็จะมีหมูมีตีนไก่แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าผัก
ผักต้นงิ้ว
ดอกงิ้วอ่ะดอกงิ้วดอกงิ้ว
ผักต้นงิ้วดอกงิ้ว
ต้นงิ้วไว้พี่ยงปีนไหมปีนไหม
เป็นปะ
ต้นงิ้วปีนไหม
ด้วยก่อนนะ
ปีน
คนละต้น อยากกินต่ออ่ะ
อืมอ่าลองลองอันนี้ก่อน อันนี้เลย อันนี้จะขายดีที่สุดในในร้านเลยหมดก่อนใครเลย คือกะทิ
ครับ
มะเขือ
ขนมจีนแม่มาลาเปิดมากี่ปีแล้วนะ
อ่าตั้งแต่ช่วงตลาดเท่งเปิดมาสามปี ตลาดเท่งเปิดมาสามปี แล้วก็ปิดไปตอนโควิด
เจ๊ง
ก็คืออย่าเรียกว่าเจ๊งเรียกว่าปิดถาวรไงเราคุยกันแล้วว่าเรียกว่าปิดถาวร
ถาวรแต่ไม่ได้เจ๊ง
ปิดถาวรไม่ได้เจ๊งแล้วเจ๊งเดี๋ยวไปต่อไม่ได้เรื่องธุรกิจอย่าไปพูดอย่างนั้นต้องบอกว่าปิดถาวร
ปิดถาวร
ตลอดชีพ <laughs> นั่นแหละประมาณ สามสี่ ปี แต่ว่าช่วงปิดอ่ะเราก็มาเขาเรียกว่าอะไรคุณแม่เขาก็มาหารสชาติกลางๆ ที่แบบทำใหม่เพื่อจะเปิดร้านใหญ่เลยเพราะตอนแรกอะเปิดเป็นเป็นบล็อกเฉยๆเป็นเป็นเหมือนร้านในตลาดล็อกในตลาดอะไรเงี้ยในตลาดเท่งอะไรเงี้ยครับ
อร่อยอ่ะ มันหวานหวานหอมๆอ่ะ
ใช่
แล้วก็มันๆอ่ะ นี่อร่อยกว่า ขนมจีนทุกที่ที่เคยกินมาเลยเนี่ย
ที่ไหนที่คุณไปกินมาแล้ว
ล่าสุดเพิ่งไปกินมา
ที่ไหน
ที่ไหน
บะหมี่โหน่งบะหมี่โหน่ง
เฮ้ยบะหมี่อัปมงคล
บะหมี่โหน่งเป็นไงเคลียร์เลยบะหมี่โหน่งพูดทิ้งไว้ตรงนี้เลย มันมันมันกลั่นมาจากใจไงผมเข้าใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีกว่า
พูดแล้วก็จะมองหน้ากันไม่ติดเปล่าๆ
เฮ้ยไม่เป็นไรดีกว่าไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยวเอาโหน่งจะมาเคืองกันอีก
บาดหมางกันนะ
คุณจะคุยกันอีกนานไหม
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ผมจะได้กิน
อ๋ออยากกินอ่ะ
คุณรีวิวร้านอื่นไปดิมันมีเนี่ยข้าวขาหมู
แต่จริงๆขนมจีนน้ำยาอร่อยหมดเลยอ่ะ อร่อยอร่อยทุกอย่าง
เอางี้ดีกว่า
อร่อยจริง confirm
เดี๋ยวหาว่าเป็น influ เป็นยูทูบเบอร์มาพูดให้ให้ให้คนมาลองชิมกันเองดีกว่า
เดี๋ยวใช่ มาลองชิมกันเอง แต่นี่พูดในความรู้สึกเราเราชอบรสชาติขนมจีนแบบเนี้ยมัน
โอ้ขอบคุณมากเลย
มันกินได้ง่ายๆอ่ะ
คุณแม่คุณแม่เขาแบบว่าพยายามทำให้มันแบบกินได้เพราะตอนแรกเราอาจจะกินเป็นรสชาติของบ้านเราเองมากเลยอาจจะเผ็ดมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพยายามทำให้มันกลางๆที่สุด
พอเป็นกลางๆว่าใครๆก็มากินได้
ใช่
ไม่เผ็ดมาก ไม่เค็มหวานหวาน
จะไม่เค็มเนาะอย่างเงี้ยกินได้เรื่อย
บางชอบที่เนี่ยรสชาติจะมีความแบบมันกินง่ายทุกอย่างเลยอ่ะ
แต่อร่อยไม่อร่อยคือ ผมว่ารสชาติคือไม่ไม่แบบไม่มาแล้วไม่ผิดหวังแล้ว
ไม่ผิดหวัง
เอออร่อยไม่อร่อยคือขึ้นอยู่กับคนกิน
อร่อย บอกเลย อร่อย confirm โดย fangko
นี่
อร่อยกว่าที่อื่นปะ
อร่อยกว่า
นี่
แล้วถ้าอยู่ร้านอื่น
ร้านนี้ก็เฉย
จริงใจไหม
โอ้จริงใจอยู่เป็นด้วย
ๆ อร่อย
ๆ มาข้าวขาหมู
อะไรวะจะอยู่ก็มาอะไรวะ
อะไรของเขาเนี่ย
เหมือนเขาเหงา
เหมือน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 เขามาให้ให้กล้องแพนให้เขาอ่ะ
จะกินแล้วนะ
เออ
สู้เนี่ยสู้นะนะ
จะกินแล้วนะอะไรเงี้ย
เออแบบว่าเฮ้ยมาเฮ้ยแพนหน่อยเว้ยอะไรเงี้ย
จะกินแล้วนะ
มา
เออเอามาเหมือนเหมือนเอามาเหมือนเหมือนเหมือนถ้าผมหลุดเฟรมอยู่ผมก็มาได้ได้ได้
จะพูดอะไรอยู่ไม่ต้องสนใจ
ไม่สนใจ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวนำไปใช้นะเดี๋ยวนำไปใช้ได้
พี่โง่เฮงเมื่อกี้เห็นบอกว่าไปถ่ายหนังมา ไปถ่าย
จะจะจะมีหนังจะมีไปถ่ายหนังแต่ว่าผมมีถ่ายรายการถ่ายอะไรเงี้ยจะมีหนังแต่ว่าเขายังบอกไม่ได้ให้รอดู
เป็นความลับเหรอ
ใช่ใช่เพราะเพราะทิศน้อยนี่ถล่มทลายเลยนะ
รายได้เหรอ
รายจ่าย เฮ้ยขำหน่อยดิเขาเล่นกันขนาดนี้อ่ะมา
ไม่สนใจอะไรละ
โอ้เขาเล่นกันขนาดนี้นั่งกินบับหมับเดี๋ยวกำลังจะมีครับกำลังจะมีเรื่องใหม่ก็รอติดตามได้เลยประมาณกลางๆปีนั่นแหละ
อ๋อแล้วพี่หงวยเฮงเล่นด้วยไหม
อันนี้ของพ่อผมไม่ได้เล่นแต่อันนี้ของผมเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่ง
เหรอ
ใช่
ทำไมไม่เล่นของพ่อด้วยอ่ะ
พ่อผมไม่ค่อยดันผมไงฝากบอก
จริงเหรอ
ฝากบอกหน่อยฝากบอกหน่อยไม่งั้นเราจะมาทำ YouTube ทำไมอ่ะ
เออพ่อเท่ง
พ่อเท่ง
นี่ลูกอ่ะ ลูกทั้งคนทำไมไม่ดัง
ฝั่งเขาเขาช่วยแค่ถ่าย YouTube นะแต่ว่าจะให้เราไปแบบเอาเราไปเล่นหนังเอาเราไปไปทำเป็นผู้กำกับอะไรเขาจะไม่ทำเลยเขาจะให้เราใช้ประสบการณ์แบบไต่เต้าขึ้นมาเองอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
นี่นะคะ
เขาเขาไม่เขาเขาไม่ค่อยชงแบบเฮ้ยเอาเอาลูกผมไปนะเอาลูกผมไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อย
หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นลูกคนดังพี่เท่งเนี่ยเป็นดาราตลกเรียกได้ว่าเป็นแถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นี่คือความลับของเขา เขาไม่ดันลูกตัวเอง
ใช่
เขาปล่อยลูกตัวเองไปทุลักทุเลตามมีตามเกิดนะครับ
ไม่ได้ทุลักทุเลหรอกแต่ก็ปล่อยเขาเรียกว่าให้ไปไปลุยทางของเราก่อนจนจนกว่าเนี่ยไปลุยทางเราจนจนวันหนึ่งมัน impact ต่อเขาไงแบบมีคนทักว่าแบบเฮ้ยดูดูพี่เท่งโดนลูกแกล้งเหรออะไรเงี้ยเขาเริ่มรู้สึกแล้วแบบเฮ้ยลูกเรา
แนวของตัวเองก่อน
ได้เจอแล้วก็เลยมีเขาเรียกว่าพักหลังก็มาช่วยงานถ่ายคลิปเรื่อยๆเพราะว่าของเราก็ถ่ายแนว family อยู่แล้ว
อืมเขาเป็นพ่อที่ดีหรือไม่ครับ คุณเท่งเนี่ย
อันนี้รายการอะไรครับเจาะใจเหรอ
ใช่อยู่ดีๆก็ตัด feel เป็นรายการสัมภาษณ์เจาะใจ
สำหรับคุณพ่อนะครับก็เป็นคุณพ่อที่ดีเลยเป็นคุณพ่อที่ดีคุณแม่ก็เป็นคุณแม่ที่น่ารักมากคือเขาพร้อมที่ support ลูกแต่ว่าไม่ spoil
รู้สึกยังไงบ้างครับที่มีพ่อเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับนี้
ก็ดีใจครับผมดีใจดีใจอันนี้ผ่านรายการเจาะใจไปได้เก่งมากเลยเนี่ยเหมือนคุยคุณใจพบไงไม่รู้อะ
มา เห็นต่อ
อันนี้ของโปรดครับ
ครับอันนี้อันนี้บอกเลยว่าผมผมก็คือมีส่วนในการช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลช่วยแบบทำ พี อาร์ ดูนู่นมีใครมาถ่ายและที่ผมมีส่วนที่สุดเลยคือนี่ครับร้านนี้คือของผมครับ
จานกระดาษเนี่ยนะ
ไม่ใช่ครับร้านหมูสะเต๊ะครับอันนี้คือของผมโดยตรงเลย
จริงเหรอ
จริง
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือของคุณแม่หมดเลยทั้งหมดแต่ว่าหมูสะเต๊ะคือเราเป็นคนชอบกินหมูสะเต๊ะไงแล้วก็เลยอยากจะบอกว่าแม่อยากเอาหมูสะเต๊ะมาขายที่ร้านอะไรเงี้ยก็เลยไปให้คุณแม่คิดค้นสูตรอะไรกันมาก็จัดมาเป็นหมูสะเต๊ะที่นี่เลยแล้วก็สั่งทุกโต๊ะ
แต่อร่อยจริงเป็นหมูสะเต๊ะที่มีรสชาติแบบหวานหวานเข้มข้น
เออแต่
ไม่ใช่หวานเจี๊ยบนะ
ไม่จิ้มหรอคุณจิ้มยัง
จิ้มแล้วจิ้มแล้ว
เออแต่แต่ว่าผมก็ได้คอมเมนต์มาว่ามันหวานแต่อาจจะไม่ได้ถูกใจคนชอบหวานไงแต่ว่าอันนี้เราก็อาจจะลดหวานนิดนึงเพราะว่ากลัวกลัวคนแบบไม่ทานหวานอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนก็บอกหวานจริงๆ
แต่บางว่ามันไม่ได้หวานมากนะมันหวานกำลังแบบอร่อยอ่ะกินใหญ่เดี๋ยวก่อนแล้วอะไรเดี๋ยว
ไปหนึ่งไอเนี่ยใครเฮ้ยไปแบ่งกันคนละสองแทง
เออเอาไหมสักทีดีกว่าไหม
อร่อยมาก
เจ้าว่าตามแล้วนะยืนกอดอกหน้าหน้าร้านอร่อยมากกินหมดเลยไม่
แล้วมันมันกินหมดเลยนะหุ่นอย่างนี้กินมันมันกินหมดเลยนะ
ใช่เพราะว่าชอบมัน
ชอบมันแล้วชอบเราไหมชอบมันแล้วชอบเราไหม
เฮ้ย
เฮ้ย เมียเมียอยู่ไหนวะ
มองซ้ายขวา อะไรเนี่ย
โอ้
อันนี้ก็เค้ก
ไม่ใช่เป็นอ่าเป็นขนมปังกินกับซอสอันนี้ฮะซอสหมูเต๊ะ
อุ้ยนี่เฮียแปะให้ด้วยเหรอ
ปิ้งให้ร้อนๆเลย
แต่ว่าจริงๆร้านเขาจะมีเป็นสังขยาด้วย
อ่าจริงๆมีสังขยาด้วยสังขยาหมดไปแล้วใช่มีขนมขนมหวานก็จะมีเอ่อเฉาก๊วยมีรสช่องสังขยา
เมื่อกี้ผมกินแล้วรสช่อง
เป็นไง
อ๋อน้ำแข็งเยอะมากเลย น้ำน้ำแข็งกับน้ำเยอะมาก
อากาศมันร้อนไงผมเลยบอกเขาให้เติมน้ำแข็งให้พี่ยงหน่อย
ไอตัวเนื้อนี่แบบว่าเหมือนลูกออสอ่ะ
มีอยู่สี่เส้น
เออมีหน่อยๆหาไม่ค่อยเจอตักคำไหนก็เจอแบบน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
เฮ้ยครั้งหน้าเอาเอาเอาคนนี้มาคนเดียวได้ไหม
อร่อยทุกเมนู
ขอบคุณมากๆเลย
เชื่อปะ
ยืนยันจากพี่ฟางแล้ว
ใช่เชื่อปะ
เชื่อผมเชื่อพี่ฟางอยู่แล้วถ้าบอกว่าอร่อย
อันนี้หมูมึงเก็บไว้เหรอ
ก็เดี๋ยวเนี่ยเอาไปกิน
ไม่ใช่เอาอันนี้คือเมื่อกี้ที่ส่งให้คือนิ้วกินไปแล้ว
เอามาเก็บไว้ก่อน
เอาไว้นี่เหรอ
ไม่กินไปแล้วแล้วก็อันนี้
อันนี้เกินไหม อันนี้คือเก็บไว้ก่อน
ใช่
อ๋ออ๋อ
ก็เดี๋ยวกินไม่ทันเฮีย
อ๋อคือเก็บไว้เอาชอบกินอ๋อโอเคฮะเฮ้ยหมูเต๊ะอร่อยเอา
ไปนั่งกับพี่วิทย์
กินหมูเต๊ะ
วิทยาบ้าพลังอยู่ตรงนี้
ไปฉีกเสื้อเขา
โอ้ยดูดิขนาดคุยโทรศัพท์ยังเบ่งกล้ามโชว์อ่ะ
คุยกับเดดพูลอยู่
เขาใหญ่อยู่แล้ว
คุยกับเดดพูลไง
เฮ้ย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 
ไม่มีเลยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาครับพี่เอาครับพี่เอาครับพี่
หาว่ะ
อ๋อ
ได้ได้มีปัญหาอะไร
อ๋อไม่มีเลยครับพี่ไม่มีครับพี่ไม่มี
ล็อกเลยผ้าเลย
ไม่นะนั่งผู้ชายสองคนแต่ล็อกล็อกผู้หญิงคนเดียวแปลกเลย
ช่องพี่ฟางเวลาเขาไปร้านไหนอะร้านแตก
เฮ้ยอย่างนี้ต้องลองรับอีกอะดิ
เขาใช่คือพี่เท่งเขากลัวว่าแบบฟางมาแล้วแบบว่ามันจะรับลูกค้าไม่ไหวอย่างเงี้ย
เออผมว่า
เพราะอันนี้แบบเวลาใครที่แบบฟางไปนี่คือแบบบารมีเขาสูงไง
เออ
แล้วแบบลูกค้ามาเยอะ
ว่าร้านร้านผมเริ่มแบบเอ้ยยอดตกหรืออะไรผมฝากช่วยมาดันหน่อยนะ
ได้เลย
เพราะเบาแล้วคนนั้นเขาก็เบาแล้วเวิร์กพอยต์เขาไม่ไม่ค่อยอะไรแล้ว
ใช่อย่างเนี้ยน้องโหน่งอ่ะ
น้องโหน่ง
นี่เป็นคนผลักดันให้เขาแบบ
เขาเริ่มขึ้นมาแล้วนะ
ใช่ มุกมุกอะไรนี่เป็นคนสอน
ส่งส่งให้ในไลน์เหรอ
ส่งให้ในไลน์
ฝากช่องนะครับคุณแคลนะครับผมตรงนี้นะ
อะไรยังไม่ถึงคิวเลย
คุณ ต่อให้คุณทายอ่ะคุณรู้เปล่าว่าใครคนตัด ผมสามารถใส่นี่นักกล้ามของแคลแปะทั้งช่องนี้
เขามีบารมีกับคนตัดอย่างนั้นเลยเหรอ
คนนี้เป็นคนตัดของผม
โอ้กูเชื่อแล้วล่ะโอ้คนตัดตัวก็บึ้งขนาดนี้พวกเดียวกันแล้ว
บอล อันนี้ถามเป็นแบบกระซิบรู้กันสองคนนะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าให้เลือกระหว่างฟางกับยงเลือกใคร
ถ้าอยู่ช่องนี้ผมเลือกคุณอยู่แล้วครับ
นี่แล้วแล้วผมจะบอกว่าซีนไหนมีเฮียยงตัดออกให้หมด
โอ้ตัดทั้งคลิปเลย
ครึ่งประมาณครึ่งคลิปหลังอะเฟรมข้างๆเนี้ยมันจะดำไปเลยนะ
มันจะเป็น
เออเหมือนตัดขอบอะ
มันจะเป็นดำครึ่งจอ
เหมือน crop อะเหมือน crop insert อะ
มา
ปากพี่โง่เฮงดีกว่า
ครับก็
มีอะไรบ้าง
มีช่องแก๊งแบดก็อัปเดตเรื่อยๆครับแล้วก็
ไม่เป็นแก๊งแบงค์ไม่ใช่เป็นแก๊งแบง
ไม่เป็นแก๊งแบงแก๊งแบงไปคุณ แก๊งแบดครับก็จะเป็นแก๊งแบดแต่ว่าไม่ bad หรอกเราแบบวาไรตี้ family น่ารักน่ารักถ่ายเล่นๆกับครอบครัวมีแกล้งพ่อมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีไปมีไปแจมแจมรายการ ก่อนบ่ายอยู่เรื่อยๆมี ไปบ้างก่อนบ่ายนะครับในช่อง Workpoint แล้วก็จะมีหนังเร็วๆนี้เดี๋ยวรอช่วงมีนาก็น่าจะได้เห็นตามตามแบบโปรโมทอะไรเงี้ย
อ๋อหลายอย่างเลย ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ฝากฟังเป็นเพื่อนซีหรือว่าเป็นน้องรักคนหนึ่งนะ
โอ้โหฝากพี่ผมเป็นน้องรักของพี่ฟาง
เป็นเป็นเพื่อนซีกันเลยนะ
ได้เลยเพื่อนฟาง
ตอนเนี้ยไปไปไหนเนี่ยเพื่อน พาไปเลยออกงานได้เลย
งั้นเดี๋ยวเพื่อนไปเลยเพื่อน
ได้เลยเพื่อน
เฮ้ยยง
แคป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 เร็วแคปแคปแคป
เอ้านี่ก็เพื่อนเหมือนกันนี่
ใครนะ
นี่เพื่อนนี่
เพื่อน
ว่าไง
เพื่อน
ว่าไงว่าไงครับพี่ครับลูกพี่
กันเนี่ย
แคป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 เอามามา
อืมฝากร้านขนมจีนแม่มาลาด้วยนะครับเปิด Google ก็เจอครับมาได้เลย
แยกบางพูตลาดแยกบางพูก็ขึ้นละ
เจอกันใหม่บ๊ายบายยังยัง
ครับผม
บ๊ายบาย
อะไรของมึงเนี่ย